โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival Evolved นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผม ผมจะไปจับมังกรที่ชื่อว่า Frost Drake นะครับ ซึ่งเป็นมังกรน้ำแข็งนะครับ อาศัยอยู่บริเวณแถวบริเวณตอนเหนือของแผนที่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ไปทำการแก้ไข เลเวลของพวก ไดโนเสาร์ที่เรา tame ไว้ครับ ให้มันเพิ่มได้เยอะๆนะครับ อย่างตอนนี้เจ้าลาทารอสผมก็เป็นเลเวล 627 แล้วนะครับ แล้วก็ค่าพลังของมันก็เพิ่มมหาศาลเลยนะครับ ตอนนี้ผมอัพให้มันเป็น 10 ล้านเลยครับ damage ก็อยู่ที่ 40,000 นะครับผม ก็เราจะใช้เป็นตัวหลักนะครับ ในการบินไปนะครับ โอเค แล้วก็เจ้าเด็กนี่มันกิน เด็กที่บิวนะครับ ผมจะ เอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว อาวุธที่เราจะใช้จับก็เหมือนเดิมครับผม เป็น ปืนไรเฟิลครับผม แล้วก็กระสุนยาสลบช้างนะครับ เฮ้ยแต่มันยิงไม่โดน โอเค ดอกเดียวนี่อยู่ทุกตัวนะครับ แต่ว่าเจ้าเด็กมันไม่น่าจะดอกเดียวนะครับ น่าจะโหดมาก เพราะเมื่อวานผมลองไปไฟกับมันแล้ว โดนกัดไม่เกิน3ทีตายเลยครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องเอาตัวโหดๆไปแท้งหน่อย ให้ลาทารอสนี่แหละ น่าจะแท้งดี โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว บินหามันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3ทุ่มแล้ว เดี๋ยวมันก็เริ่มเช้าพอดี มันจะเริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกัน ตอนที่บินหามันจะได้สว่างสว่างหน่อย ไม่งั้น เดี๋ยวมันจะมืดอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราหาเด็กเจอครับผม โอเค เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็กำลังบินอยู่ เหนือบริเวณ แถวตอนบนของแผนที่นะครับ สังเกตได้ว่าหิมะปกคลุมไปหมดเลยนะครับ แล้วตั้งล่างเจ้า Frost Drake นะครับ มันก็อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมจะลงไปทักทายมันหน่อยแล้วกันครับ แล้วให้มันตามลงมานะครับ ลากมันไปที่ปลอดภัยหน่อยดีกว่า ผมยังไม่ได้ดูเลเวลมันเลยนะ ว่ามันเลเวลเท่าไหร่ โอเค มันเหมือนมันจะเห็นเราแล้ว ให้มันตามมาครับ เพราะถ้าเราเอามาจับมันบริเวณนี้เราอาจจะโดนไดโนเสาร์ตัวอื่นมากวนใจเรานะครับ ทำให้เราจับมันได้อย่างลำบากนะครับ ให้มันบินตามมาครับ ต้องค่อยๆหลอกล่อมัน ตรงนั้นมีเกาะอยู่ เดี๋ยวผมจะบินไปที่เกาะตรงนั้นแล้วกันครับ ตามมาไหมวะ เฮ้ย ทำไมมันบินช้าจังวะ ตามมา ตามมา โอเค มันกำลังตามมา ตามมาเลยลูก โห มันบินช้ามากเลยนะครับ ยังไม่รู้เลเวลด้วยว่าเลเวลเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะ100บวก สีก็สวยมากด้วย โห สีฟ้าเลยอะ แบบแข็งเลยอะ โอเค เดี๋ยวผมจอดมังกรไว้ตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมเพ่นเลยดีกว่า มาดูว่ามันจะมาตีมังกรผมไหมเฮ้ยมันมาจริงด้วยว่ะ โอเคมันตีมังกรผมแล้วครับปฏิบัติการได้ โดนไป2ดอก เฮ้ยอันนี้ไม่โดน3แล้ว โอ้4แล้วยังไม่ร่วง ต้องยิงไกลๆหน่อยครับเดี๋ยวมันเห็นแล้วมันจะเปลี่ยนเป้านะครับ5แล้ว เฮ้ย6แล้วนะ โอ้โหมันอึดมาก ยิงไปเรื่อยๆครับ โอ้อึดสุดๆ ค่าสลบมันเท่าไหร่วะเนี่ย ดีนะที่มังกรเราพลัง10 ล้านนะครับ ไม่งั้นอาจจะด้องไปแล้วก็ได้ เฮ้ยมันเห็นเราแล้วเหรอ ล่วงไหมวะ ล่วงไหม ล่วงไหม เฮ้ยกระสุนหมด อย่าเพิ่งมาหมดตอนนี้มันกำลังจะล่วง อีกทีเดียว ทีเดียว เฮ้ยมันหล่นแล้ว เฮ้ยแจ๋ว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  โอเค ใช้ได้เลยครับ โหแต่จะยิงหลายนัดมากเลยนะ ไหนวะ โอ้เยี่ยมไปเลยเฮ้ยโอ้โหนี่ท่าสลบมันเหรอเนี่ย โคตรเท่เลยยืนแบบสง่าราศีมาก โอเคครับ ผมไม่ได้เอา sedative มาแต่ว่า โหค่าสลบมันลดเร็วมากค่า food มันก็ลดเร็วพอสมควรเดี๋ยวเราลองยัดไปเลยดีกว่าไหม เดี๋ยวเราดูว่า ขึ้นไหม ทำไมไม่ขึ้นมันไม่กินเหรอ อ๋อมันต้อง remote tame เลยครับโอ้โหสุดยอด ได้แล้ว เดี๋ยวเอาคืนมา โอ้นี่ครับผม เป็น Bad Ass Drake นะครับผมเป็น Frost Drake ครับ สุดยอดสายพันธุ์น้ำแข็งนะครับเลเวล250เหรอ โอ้ตอนนี้มันเป็นเลเวล585แล้วอะ อ๋อโอเคเป็นเลเวล585นะครับค่าพลังก็ อยู่ที่ 55,000 เหรอ 550,000 หน่วย10ร้อยพันหมื่น 50,000 เองนะครับโอ้55,200นะครับ แล้วก็ damage อยู่แค่358อันนี้คือค่าพลังเริ่มต้นนะครับ speed อยู่ที่100โอเคเดี๋ยวผมจะลองอัพ damage มันไป เท่าที่อัพได้ตอนนี้ยังอัพได้ไม่เยอะนะครับตอนนี้ damage มันขึ้นมาเป็น 2,500 2,500 ก็น่าจะพอที่จะเก็บเลเวลแล้วแหละ เมื่อกี้มันตีแรงมากเลยนะตีทีละ 2,000 ทำไมกดขี่ไม่ได้วะ กดขี่ไม่ได้มันต้องใส่ saddle เหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ saddle โหผมไม่มี saddle ด้วยดิ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมไปอ้าวชิบหายมันไปไหนละอ๋อมันบินอยู่ตรงนี้อ๋อมันจะบินตามเราใช่ไหม ตัวอะไรกัดวะเนี่ย เวรกรรมมากัดมังกรตูบ้า โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตัดไว้ตอนที่ผมเอา saddle มาแล้วกัน นะ แล้วก็มาขี่มันเดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลกันครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับตอนที่มีของนี่ตอนที่มีที่ขี่นะ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ <laughs> ผมก็ได้ทำที่ขี่มันมาแล้วนะครับพามันกลับมาบ้านด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอามันไปเก็บเลเวลแล้วนะครับ เดี๋ยวดูซิว่า ค่าพลังมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอัด damage ให้มันให้หนักๆเลยนะครับผมจะได้ไปเก็บเวลมันๆหน่อยนะครับตัวนี้คงไม่ได้ใช้แบกอะไรละ อัด damage ไปเยอะเลย แล้วก็เลือดด้วยโอ้โหไม่พอฮะ เลเวล636นะครับ damage ยังได้อยู่แค่ 13,000 เองนะครับเลือดมันอยู่แค่ 55,200 ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาไปเก็บเวลแถวนี้เลยดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ กลับมาอยู่บริเวณเดิมแล้วนะครับผมบินมาค่อนข้างไกลเลยเนี่ยครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณ กึ่งคาบที่จะเป็นบริเวณหิมะนะครับผมตอนนี้ผมกำลังจะ test เจ้ามังกรไอ Frost Drake ของผมนะครับตรงนี้มีแรดอยู่ จัดการไปกัดไปโอ้ทำไมมันถึกจัง มันเป็นแรดอะไร โอ้ตีทีละหมื่นนะครับ damage จัดการไปได้ครับโอ้ตอนนี้มีตึกชุลมุนวุ่นวายไปกันหมด นี่ฆ่าแหลกเฮ้ยตัวแรกตัวนี้ทำไมมันโหดจังวะ มันยังไม่ตายที เดี๋ยวลองคลิกขวาดูหน่อยแล้วกัน คลิกขวานี่เหมือนจะเป็นการ ปล่อยพิษน้ำแข็งนะครับปล่อยพลังน้ำแข็งโอ้มันเป็นอัลฟานะครับเป็น Prime Alpha Woolly ถึงว่าเป็นแรดอัลฟานี่เองทำไมมันโหดจัง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราลองงัดกับพวกช้างตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยเรนเดียร์ตรงนี้มันบินได้นี่หว่า จัดการไป ลองพ่นน้ำแข็งดูครับ โอเคเรียบร้อย ไหนดูซิว่าตรงบริเวณนี้มีอะไรอีกโอ้ตรงนั้นมีเล็กอยู่นี่หว่า ลองพ่นน้ำแข็งใส่เล็กหน่อยดีกว่าไหม จัดไปเฮ้ยทำไมกัดเล็กเข้าแค่ 7,000 วะ โอเคกัดเข้าหมื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลอง กด C ดูไหม ว่าเป็นยังไงกด C ก็เหมือนเป็นการคีบธรรมดา ถ้าคลิกขวานี่ก็คือเป็นการพ่นพลังนะครับพ่นไฟแต่เป็นไฟที่เป็นแบบว่าความเย็นนะครับ นี่ครับ โดนเข้าไปแล้วจะสโลว์ ถือว่าใช้ง่ายกว่าเจ้าพวกลาทารอสอะไรนี้พอสมควรเลยนะ ไหนดูสิ ตรงนี้มีอะไรให้กินอีก <laughs> โอ้ตรงนี้มีเล็กกำลังจะสังหารโหดตัวอะไรอยู่ไม่รู้ครับจัดไปเลยครับโหมีกระตุกเล็กน้อย โหดโหด ถือว่าเท่ด้วยนะตัวนี้ เท่แล้วยังแบบว่าใช้งานง่ายด้วยนะครับ บังคับก็ง่ายกว่าพวก ไอ้ลาซารอสกับลาเทียนนะครับ โอเค ฆ่าแหลกเลยบริเวณนี้ไม่มีใครสู้เราได้ครับ เราเป็นเจ้า เฮ้ย ตรงนี้มีไดวูฟแบดแอส โอเคจัดการไปแล้วครับ ไดวูฟแบดแอสนี่สู้มังกรนี่ไม่มีทางเลยนะ ความโหดนี่มันต่างชั้นกันเยอะ โหตรงนี้มีอาเจนทวิตอยู่นี่หว่าพ่นแข็งใส่มันเลย โอ้โห ไปเรื่อยๆ เฮ้ย ตรงนั้นมีพามอัลฟาโห ต้องไปวัดหน่อยแล้ว แต่ก่อนวัดขอ up damage หน่อยแล้วกัน จัดไปได้หนักๆ ตัวสุดท้าย ปิดฉากไปเลยนะครับ โห นี่ค่าพลังแทบไม่ลดเลยนะ ตอนนี้พลังขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โห 30,000 แล้ว โอเค สัก 40,000 น่าจะพอนะครับ จะได้เท่ากับตัวลาซารอสนะครับ เดี๋ยวเราไปลองจัดเลยดีกว่าครับ พามอัลฟา แน่นอน เล็กใช่ไหม กัดตูดมันเลย กัดตูดมัน กัดตูดมัน แล้วพ่นน้ำแข็ง พ่นน้ำแข็งใส่สิ พ่นน้ำแข็งใส่ โอ้โห ทีละ 48,000 แต่กัดธรรมดานี่ก็ 40,000 เลยครับ เฮ้ย โอ้โห มัน 80,000 เลยเหรอเนี่ย ทำไมพลังมันขึ้นไปโหดขนาดนี้วะเนี่ย สุดยอด ถ้าเกิดพ่นน้ำแข็งมันจะ damage เป็นคูณ2นี่เองครับผม ถ้าเกิดมันติดค่าสถานะนะ ถึงว่ามันถึงตีแรง โอเค เฮ้ย ตรงนั้นยังมีเหลืออยู่อีกเหรอ ไป ก่อนจะปิดฉากแล้วเราปิดฉากที่ตรงนี้ดีกว่าครับ พ่นน้ำแข็งไปเลย เฮ้ย 24,000 กัดไป ตายหายให้หมด โอเค ทีเดียว เรียบร้อย เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนมีตัวอะไรอยู่อีกไม่รู้ โอ้โห มีไททันด้วยนะครับผม เหมือนกับว่าแถวนี้บริเวณนี้ศัตรูมันจะเยอะมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจัดการลิงตัวนี้หน่อยดีกว่า มันจะเหมือนว่าจะซ่าหนักนะครับ การมัน โอ้โห เมกานะครับ เมกาพิเทคัสนะครับ เรียบร้อยครับ กัดแค่3ทีเอง ตอนนี้มีไททันอยู่ครับ ไททันก็มา จัดไป เฮ้ย โห แต่กัดไททันเข้าแค่ 9,000 เองเหรอเนี่ย มันถึกมาก ไททันเลเวลอะไรวะ กัดไปเลย เฮ้ย โห ตัวแม่งโคตรใหญ่ โห เรียบร้อยครับ ตายอนาถ ยอดเลย แบบโหดมากอะ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาที่ลงจอดสวยๆหน่อยแล้วกัน โห ตรงนี้ยังมี Badass อยู่อีกเหรอเนี่ย เป็น Badass Drake 2ตัวนะครับ เป็นน้ำแข็ง เอ้ย ไม่ใช่ เป็นสายพันธุ์ไฟกับสายพันธุ์พิษนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องมาจับคลิปหน้าแล้วแหละ ข้างบนก็ยังมีอยู่อีกเหรอ โห ตอนนี้ดูเหมือนว่า stamina จะหมดนะครับ โอเค ไม่เป็นไร โหได้เนื้อมาเพียบเลยอ่ะ ต้องทิ้งไปบ้างครับ แล้วก็ไอเทมก็โหเยอะมาก เดี๋ยวค่อยไปคัดเลือกออกแล้วกันนะ บูทอัลฟาอะไรมาวะเนี่ยโห เซเลสเทียล โอเค นี่ครับผมสำหรับเจ้า Frost <laughs> สำหรับเจ้า Frost Drake นะครับผมก็ต้องจบไว้เท่านี้นะครับผม ดูความเท่ของมันครับ สวยด้วยนะครับสีก็สวย โอเคไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะครับรับชมมาถึงจนตอนนี้นะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ